เรื่องนี้นะคะหนุ่มณเดชน์ต้องทำใจใหญ่เลยนะคะเพราะว่ามาริโอกับญาญ่าค่ะเขารับบทคู่พระนางด้วยกันเลิฟซีนเยอะสุดๆในชีวิตค่ะในละครเรื่องคือเธอทางช่องสามนะคะก็จะมีผู้จัดนักแสดงจากละครเรื่องคือเธอทางช่องสามค่ะอย่างคุณแอนทองประสมมาริโอเมาเลอร์ญาญ่าอุรัสยาเขาไปเปิดใจในรายการโหนกระแสคุณผู้ชมค่ะญาญ่าบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเลิฟซีนเยอะที่สุดในชีวิตเลยจนต้องบอกให้ณเดชน์เนี่ยทำใจนะพี่แบร์ในเรื่องเนี่ยค่ะญาญ่าเนี่ยเขารับบทเป็นสายขิมเป็นลูกของพี่แซมยุรนันท์ซึ่งในเรื่องเองเขาบอกว่าพ่อเนี่ยดุมากๆเลยบงการชีวิตทุกอย่างไม่เคยตัดสินอะไรได้เองแต่วันนึงรู้สึกอยากจะครอบครองชีวิตอยากเป็นตัวของตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะในส่วนของมาริโอค่ะรับบทเป็นก้าวกล้าเป็นช่างซ่อมรถเปิดอู่ค่ะทำอาชีพเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางด้วยครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มาเล่นด้วยกันกับญาญ่านะคะแล้วญาญ่าเขาเอ่ยปากชมบอกว่าเนี่ยพี่โอเก่งมากๆเลยเหมาะกับบทนี้แบบสุดๆลึกๆแล้วเนี่ยพี่โอเองเขามีความแบดบอยแล้วก็สื่อได้ดีมากจริงๆค่ะทีนี้พอมาในส่วนของพี่มาริโอเนี่ยมาริโอก็บอกว่าเล่นกับญาญ่าเรื่องแรกตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเราไม่เคยเจอกันแบบเต็มๆมาก่อนมีบางจังหวะก็เขินน้องเหมือนกันคือ เหมือนในเรื่องอ่ะผมมันไม่ได้เจอใครมาก่อนเลยพอมาเจอเขามันมีอารมณ์ไม่เหมือนแฟนที่เราเคยเคยคบๆมาด้วยเขามีความจริงใจพอเล่นๆไปเหมือนอินกับบทใช่ไหมคะมันก็เลยเกิดการเขินกันนิดหน่อยค่ะในเรื่องก็คือไม่ได้รู้จักกันแต่พอเล่นๆไปมันก็อย่างที่บอกนะคะมันก็จะเขินกันเองบ้างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ญาญ่าบอกว่าเรื่องเลิฟซีนเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าเรื่องนี้เยอะมากจริงๆไม่เคยเยอะเท่านี้มาก่อนในชีวิตถ้าถามว่าถูก train ให้รักกันมากๆไหมในเรื่องนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกนั่นแหละค่ะ super romance โอ้โหสุดๆเลยแต่รู้สึกว่าส่วนนั้นมันเป็นส่วนที่ง่ายที่สุดไม่ยากเลยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าตัวละครเนี่ยรักกันมากๆถามว่าต้องมีการปรึกษาพี่แบร์อะไรไหมไม่ต้องปรึกษาพี่แบร์ค่ะปกติหลายๆเรื่องเนี่ยก็จะมีการต่อบทกับพี่แบร์แต่เรื่องนี้ไม่ต้องเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเขาตกใจมันไม่ได้หนักหนาหรอกมันไม่ได้สาหัสอะไรหรอกแต่ว่า very very romantic มากๆเออไม่ได้สาหัสเท่าไหร่นะคะแต่ว่า very very เท่านั้นเองค่ะก็เกรงใจพี่แบร์เขาเอาเป็นว่าให้เขาดูทีเดียวดีกว่านะคะญาญ่าก็บอกแบบนี้ในส่วนของมาริโอค่ะก็คล้ายๆกันนะคะมาริโอบอกว่าปกติแล้วเนี่ยก็จะมีการให้แฟนต่อบทเหมือนกันแต่เรื่องนี้เนี่ยไม่ต่อครับเพราะรู้สึกว่ามันเครียดแล้วอยู่คนเดียวดีกว่าขอใช้เวลาอยู่กับบทดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอถามถึงว่าเอ๊ะ และแบบเนี้ยเรื่องแต่งงงแต่งงานอะในชีวิตจริงเนี่ยของญาญ่าเป็นยังไงญาญ่าก็บอกว่าเดี๋ยวอีกแป๊บนึงค่ะเอ่อรอให้เขาเนี่ยมาขอหนูก่อนแล้วถามว่ามีเขามีท่าทีไหมไม่รู้เลยค่ะเธอเหมือนเธอบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเขามีท่าทีหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะแล้วถ้าถามว่ามีแววหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมีแบบกลิ่นกลิ่นอะไรอย่างงี้ไหมเธอก็บอกว่า I hope so ก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นน่ะนะคะอืมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะมีข่าวดีอะไรยังไงเมื่อไหร่หรือเปล่าค่ะเอาละค่ะงานนี้เอาเป็นว่าเอ่อดูทีเนี่ยก็จะมีเขินกันบ้างเลยนะคะแต่หวังว่าพี่แบร์จะเข้าใจค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม